せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
หนีตายตัวร้ายสวมรอย บทที่15บัณฑิตทั้งหลายทยอยลุกขึ้น มองเขาอย่างมีความหวังเต็มเปี่ยม ตวน ตวน เซียโหตั้นยังคงพูดต่อไป ชื่อตัวเดียวว่าตั้น อีหวานอินถึงกับจิกเท้าเลยทีเดียว เธอควรเก็บตัวอยู่ในห้องใต้ท้องเรือ ไม่ควรขึ้นมาอยู่ตรงนี้ เซียโหตั้นชี้มาที่เธอ ส่วนนางก็คืออีหวานอิน นางปีศาจล่มเมือง องครักษ์เงาขยับเข้ามาล้อมทุกคนเอาไว้ บัณฑิตที่ยืนตัวแข็งอยู่กับที่เริ่มเคลื่อนไหว คุกเข่าลงกับพื้นด้วยสีหน้าท่าทางสิ้นหวัง มีอยู่สองคนที่ยังทำคอแข็ง ไม่ยอมคุกเข่า คนแรกก็คือหลี่อินซี ส่วนอีกคนก็คือคนที่กล่าวเสริมอย่างฮึกเหิมมากที่สุด ตู้ซาน หลี่อินซีรู้ว่าต้องตายแน่แล้ว จึงไม่ตื่นตระหนก ถลึงตามองสองสามีภรรยาอย่างโกรธแค้น ส่วนตู้ซานยืนขาสั่น แต่ด้วยความรักหน้ายิ่งชีพ จึงไม่ยอมแพ้หลี่อินซี เซียโหตั้นโบกมือไล่องครักษ์เงากลับไป ทุกคนโปรดลุกขึ้น ท่าทีของเซี่ยโหตั้นเป็นธรรมชาติยิ่งนัก ราวกับเมื่อครู่ผู้ที่พูดว่าจะโค่นล้มฮ่องเต้ทรราชไม่ใช่ตัวเขาเอง ทุกท่านรู้แต่ว่าฮ่องเต้ทรราชไร้ความสามารถ รีดนาทาเร้นอาณาประชาราษฎร์ แต่ไม่รู้เลยว่าฮ่องเต้อย่างข้าถูกควบคุมเหมือนนกที่อยู่ในกรงขัง อำนาจบริหารแผ่นดินส่วนใหญ่อยู่ในมือไทเฮาครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งก็อยู่ในมือของตวนอ๋อง พวกเขาใช้ราษฎรเป็นเดิมพัน ต่อให้เจ็บปวดใจเพียงใด ข้าก็ไม่อาจหยุดยั้งพวกเขาได้ การพูดคุยกันในวันนี้ ข้าได้ตีแผ่ความในใจให้ทุกท่านรับฟังแล้ว เซียโหตั้นยกมือให้สัญญาณอีกครั้ง ครั้งนี้บัณฑิตทั้งหลายต่างนั่งลงตามเดิม มีแต่หลี่อินซีที่ยังคงยืนคอแข็งเช่นเดิม
ในเมื่อฝ่าบาทมีความห่วงใย แล้วเหตุใดจึงไม่ทำให้การสอบโปร่งใส คัดเลือกคนที่มีความสามารถมาทำงาน แต่กลับทำตัวลับๆล่อๆ ให้พวกเราปกปิดหน้าตามาพบท่านที่นี่ คิดจะให้พวกเราทำงานให้ แต่ก็ดูเหมือนไร้ความจริงใจ เมื่อครู่ข้าก็บอกแล้วว่ามีเหตุจำเป็น
เซียโหตั้นตอบ
มีดวงตาหลายคู่จับจ้องข้าอยู่ หากข้าออกหน้าจัดการเรื่องการสอบ จะต้องมีคนออกหน้าคัดค้านอย่างแน่นอน ถ้าไม่ใช่เพราะองครักษ์ของข้าไปค้นหา บทความที่พวกเจ้าเขียน ไม่มีทางส่งมาถึงมือข้าแน่ ข้าจึงจำเป็นต้องติดต่อกับพวกเจ้าอย่างลับๆ จากนั้นค่อยดูว่าจะให้พวกเจ้ารับตำแหน่งที่เหมาะสม เพื่อแสดงความสามารถได้อย่างไร
เขาถอนหายใจเฮือกหนึ่งก่อนกล่าวเสริม
สำหรับพวกเจ้า หลังจากเข้ารับราชการแล้ว จะต้องถูกคนของไทเฮาหรือคนของตวนอ๋องจ้องตาเป็นมัน ถ้าไม่ถูกดึงไปเป็นพวก ก็ต้องถูกหลอกใช้ หรือไม่ก็ถูกกลั่นแกล้ง พวกเจ้าจะถูกลากเข้าสู่วังวนการต่อสู้ และแย่งชิงอำนาจระหว่างพวกเขา เมื่อถึงตอนนั้นก็ได้แต่หวังว่า พวกเจ้าจะไม่ลืมความเจ็บช้ำน้ำใจ และอุดมการณ์ที่พูดกันในวันนี้ จงยืดตัวให้ตรง และยืนให้มั่น เพื่อเป็นเสาหลักให้กับต้าเสียต่อไปเถิด
หวีหวานอินฟังแล้วถึงกับยกธงต้องยอมแพ้ คำพูดของอีกฝ่ายทำให้เธอแทบน้ำตาไหล ท่านประธานคนนี้ทำธุรกิจอะไรกันแน่ ทำไมถึงแสดงได้ยอดเยี่ยมขนาดนี้ ในกลุ่มบัณฑิตมีสองคนที่ขอบตาแดงระเรื่อ หวีหวานอินเดาว่าคนหนึ่งน่าจะเป็นเอ้อหลัน หญิงสาวที่ปลอมตัวเป็นชาย ส่วนอีกคนคือคนที่ไม่ยอมคุกเข่านามว่าตู้ซาน ตู้ซานพูดด้วยสีหน้าซาบซึ้งใจ
ฝ่าบาททรงฝากความหวังไว้กับพวกเรา นับว่าเป็น
หลี่อินซีชิงพูดขึ้นมาก่อน
นับว่าเป็นเรื่องไม่สมควร
หลี่อินซีกล่าวต่ออย่างไม่พอใจ
ฝ่าบาทตรัสเช่นนี้ มีพระประสงค์ใดหรือ ถ้าให้พูดตามจริง ก็คงต้องการให้บัณฑิตยากไร้อย่างพวกเราไปเป็นมาก ใช้เลือดเนื้อและความสามารถของพวกเราเล่นงานไทเฮาและกำจัดตวนอ๋องให้พ้นทาง จะบอกว่าเพราะพระองค์ต้องเอาตัวรอด จึงไม่อาจทำตามอุดมการณ์ได้งั้นหรือ หรือเพราะพระองค์เจออุปสรรคมากมาย จึงไม่อาจบริหารแผ่นดินได้ ทรงเป็นถึงฮ่องเต้ ความรับผิดชอบเพียงเท่านี้ก็ยังไม่มี ยังจะมาเล่นละครตบตา ผลักให้คนอื่นมาเป็นเสาหลักของแว่นแคว้นอีก
ช่างหาเหตุผลมาพูดได้สอดคล้องกันดีมาก เป่ยโจวที่ยืนกอดอกอยู่ด้านหนึ่งขยับตัว ทำท่าจะฟันเขา แต่เซียโหตั้นส่ายหน้าปราม หลี่อินซียิ่งพูดเสียงก็ยิ่งดัง ยิ่งพูดยิ่งคับแค้นใจ
บิดามารดาของกระหม่อมล้วนตื่นแต่เช้าเข้านอนดึกทำงานหนักตลอดทั้งปี วันวันมุ่งแต่ทำไร่ทำนาแต่ข้าวสารที่เหลืออยู่ก็มีแค่พอกรอกหม้อเท่านั้น น้องชายหญิงของกระหม่อมเกิดมาในปีที่แล้งจัดต้องหิวตายต่อหน้าต่อตาภาษีอากรที่ทางการเรียกเก็บไปเคยได้อยู่ในที่ที่ควรอยู่หรือไม่ กองทัพทำสงครามกับแคว้นเยียนติดต่อกันมานานหลายปีแต่เสบียงอาหารที่ส่งไปกลับปนกรวดทรายถึง3 ส่วนฝ่าบาทเคยรับรู้เรื่องพวกนี้หรือไม่
ตู้ซานตกใจ
พี่ลีท่านไม่จำเป็นต้องพูดถึงขนาดนี้
หลี่อินซีหัวเราะเยาะ
เมื่อครู่ใครกันบอกว่าถ้าได้อยู่ต่อหน้าพระพักตร์จะต้องเอาหัวชนเสาใช้ความตายมาร้องทุกข์ตอนนี้ฮ่องเต้อยู่ตรงหน้าแล้วนี่ทำไมถึงกลายเป็นใบ้กันไปหมด
ตู้ซานหน้าแดงก่ำด้วยความอับอายที่ถูกหลี่อินซีตำหนิต่อหน้าคราวนี้หวีหวานอินเหงื่อตกเธอเกิดมาในครอบครัวที่มีฐานะปานกลางเป็นมนุษย์เงินเดือนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งโรงเรียนไม่ได้สอนว่าจะช่วยเหลือประเทศชาติอย่างไรแม้ตัวเธอจะอยู่ในนิยายแต่ก็ยังไม่อาจเข้าใจถึงสิ่งที่ตัวละครในเรื่องประสบได้จริงๆเมื่ออยู่ต่อหน้าบัณฑิตทั้งหลายจึงไม่มีข้อมูลมากพอที่จะโต้ตอบกับพวกเขาแต่ตอนนี้เธอไม่แน่ใจว่าตัวเองเป็นหนึ่งในตัวละครหรือไม่ความเจ็บปวดทรมานใจของตัวละครอื่นนั้นเป็นเพียงเรื่องจอมปลอมที่นักเขียนแต่งขึ้นหรือเปล่าเห็นได้ชัดว่าเซี่ยโหตั้นเองก็รับมือกับสิ่งที่หลี่อินซีพร่ำพูดไม่ได้เขานิ่งเงียบไร้คำโต้แย้งหวีหวานอินจึงช่วยพูดแทน
ตอนที่ฝ่าบาทสังหารเจ้ากรมคลัง ข้าคิดว่าน่าจะเป็นข่าวใหญ่มากทุกท่านคงได้ยินข่าวนี้แล้วสินะ
ตู้ซานทำท่าจะพูดแต่ก็ยังลังเลหลังจากอึกอักอยู่นานสุดท้ายก็เอ่ยขึ้นว่า
ได้ยินข่าวเมื่อเดือนก่อนคนในหมู่บ้านของกระหม่อมต่างโห่ร้องด้วยความยินดีบางคนถึงกับจุดธูปขอพรให้ฝ่าบาทด้วยซ้ำ
เขาพูดเพียงเท่านั้นก็เงียบลงหวีหวานอินรู้สึกเหมือนถูกตบหน้าฉาดใหญ่เพราะหลังจากเจ้ากรมคลังคนเก่าตายไปคนของไทเฮาก็ผลักดันขุนนางช่อฉนคนใหม่ขึ้นมาแทนถึงไม่พูดเธอก็พอจะเดาได้ว่าชีวิตความเป็นอยู่ของชาวบ้านคงไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนักธูปเทียนที่จุดให้นั้นก็ถือว่าเป็นการจุดอย่างเสียเปล่าแล้วหลี่อินซีส่ายหน้าอย่างหมดหวังคล้ายกับว่าต่อให้พูดต่อไปมากกว่านี้ก็ไร้ประโยชน์เขาหมุนตัวทำท่าจะเดินจากไปทว่าเขาเพิ่งหมุนตัวองครักษ์เงาก็เคลื่อนไหว ทุกคนรู้ดีว่าคนผู้นี้จะเก็บเอาไว้ไม่ได้ เขาจากไปพร้อมกับความแค้นใจ ซ้ำยังล่วงรู้แผนการของเซี่ยวโหตั้นแล้ว เขาจึงไม่ต่างจากระเบิดเวลาที่สามารถทำลายทุกอย่างได้ ตู้สารเรียกเสียงสั่น พี่ลี องครักษ์เงาชักกระบี่ แต่หลี่อินซีกลับไม่สนใจ ยังคงก้าวเดินต่อ ราวกับยินดีที่จะให้มีเหตุการณ์นองเลือดเกิดขึ้นบนเรือ ช้าก่อน หวีหว่านอินร้องเรียก เธอวิ่งเหยาะๆมาหยุดตรงหน้าหลี่อินซี พูดตะกุกตะกัก ท่านลี ที่ฝ่าบาทมาวันนี้ไม่ได้มาเพื่อดึงทุกท่านเข้าสู่วังวนของการช่วงชิงอำนาจในราชสำนัก ถ้าจะให้พูดกันตรงๆ ไม่ว่าจะเป็นขุนนางหรือเชื้อพระวงศ์ ใครจะตายก็ตายไปเถอะ แต่ชาวบ้านทั้งหลายล้วนเป็นผู้บริสุทธิ์ เหล่าบัณฑิตมองอย่างตะลึง เมื่อครู่ที่นางพูด รวมถึงใครบ้างนางรู้ตัวหรือไม่ หวีหว่านอินกล่าวต่อ แต่สถานการณ์ปัจจุบันก็เป็นเช่นนี้ ภาษีอากรส่งไปไม่ถึงมือราษฎรผู้ทุกข์ยาก ขุนนางคดโกง ความช่วยเหลือถูกส่งไม่ถึงชาวประชา ท้องพระคลังว่างเปล่า พวกเราเองก็มีกำลังจำกัด ถึงจะทำอะไรลงไป ก็ไม่อาจช่วยให้สถานการณ์ดีขึ้น พวกเราจึงต้องการความช่วยเหลือจากทุกท่าน หวีหว่านอินขอมตัวต่ำ เปล่งเสียงอย่างจริงจังว่า หว่านอินพูดไม่เก่ง ไม่อาจยกหลักฐานมาเสวนากับทุกท่านได้ ได้แต่ขอร้องจากใจจริง ทั้งหมดนี้ไม่ได้ทำเพื่อฮ่องเต้ทรราช ไม่ได้ทำเพราะตัวเองเป็นสนมของฝ่าบาท เหล่าบัณฑิตมองไปยังเซี่ยวโหตั้นอย่างตกตะลึง แต่เซี่ยวโหตั้นกลับไม่มีปฏิกิริยาตอบสนองใดๆ หวีหว่านอินยังพูดต่อ แต่ทำเพื่อชาวประชาทั้งหลาย เธอโค้งคำนับต่ำอีกครั้ง เมื่อเงยหน้าขึ้นมา ก็พบว่าหลี่อินซีมองมาด้วยแววตาที่แปลกไป หวีหว่านอินปาดน้ำตา แปลกใจกับฝีมือการเล่นละครของตนเอง แต่กระนั้นเธอก็ไม่แน่ใจว่าตนเองกำลังแสดงละครอยู่ หรือว่าคิดแบบนี้จริงๆ ฝ่าบาท กุ้ยเฟย บัณฑิตรูปร่างผอมบางที่นั่งฟังเงียบๆมาตลอดเอ่ยขึ้น กระหม่อมเกิดมาพร้อมกับโรคร้าย มีอายุขัยเหลืออยู่อีกแค่ 2-3 ปี หวีหว่านอินนึกขึ้นได้ว่าคนผู้นี้มีนามว่าเฉินจินเทียน เป็นอัจฉริยะด้านการเกษตร ในนิยายคนผู้นี้ไม่อาจนับว่าเป็นคนของตวนอ๋อง เขาเป็นคนที่มีจิตใจดีงาม ทุ่มเทกายใจเพื่อทำงานให้แว่นแคว้นอยู่2 ปี แต่สุดท้ายกลับเกิดภัยแล้ง เขาได้แต่มองพืชพันธุ์ธัญญาหารยืนต้นตาย ชาวประชาอดอยากไปทั่วแผ่นดิน เฉินจิ่นเทียนเกิดความแค้นใจที่ไม่อาจช่วยเหลือใครได้ สุดท้ายจึงตรอมใจตาย หลังจากเขาตาย เหล่าบัณฑิตร่วมกันเซ่นไหว้ ตวนอ๋องสาบานต่อหน้าหลุมฝังศพของเขาว่าจะต้องล้างแค้นให้จงได้ จากนั้นก็นำทัพก่อการทันที เฉินจิ่นเทียนถาม
กระหม่อมบังอาจถามฝ่าบาทว่าในช่วงที่กระหม่อมมีชีวิตอยู่จะมีวาสนาได้เห็นความอุดมสมบูรณ์ในแผ่นดินหรือไม่
เซียโหตั้นจ้องตาเขาครู่หนึ่งก่อนจะตอบอย่างหนักแน่น
ได้เห็นแน่ ข้าสัญญา
เฉินจิ่นเทียนยิ้มน้อยๆค้อมคำนับ
ถ้าเช่นนั้นกระหม่อมก็ยินดีรับใช้ฝ่าบาท
เหล่าบัณฑิตนั่งลงอีกครั้งด้วยจิตใจที่สงบเยือกเย็น ปรึกษาหารือกับเซี่ยโหตั้นนานสองชั่วยาม สุดท้ายก็ร่วมกันดื่มสุราหนึ่งจอก หลังจากพวกเขาปลอมตัวกันเรียบร้อยแล้ว เซี่ยโหตั้นและหวีหวานอินก็ส่งพวกเขาลงเรือประมง เรือค่อยๆเคลื่อนออกไป ทั้งสองยังไม่ทันหันหลังกลับ ก็ได้ยินเสียงตูมดังขึ้น เรือประมงที่แล่นจากไปไม่ไกลค่อยๆจมลงต่อหน้าต่อตา เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอย่างไม่ทันตั้งตัว ทุกคนจึงได้แต่ยืนมองอย่างตกตะลึง หลังจากได้สติ เซียโหตั้นก็หันมาตะโกนสั่งการอย่างร้อนใจ
หันหัวเรือไปช่วยคนเดี๋ยวนี้
บัณฑิตที่ว่ายน้ำเก่งหลายคนตัดสินใจกระโดดลงจากเรือว่ายเข้าหาเรือลำใหญ่ของเซี่ยโหตั้น คนที่เหลือยังวิดน้ำออกจากเรืออย่างขมักเขม้น ผิวน้ำที่เคยราบเรียบปรากฏระลอกคลื่น คนที่ว่ายน้ำมาได้ครึ่งทาง พยายามตะเกียกตะกายและมีอาการสำลักน้ำ ในตอนนั้นเองก็มีนักฆ่าโผล่ขึ้นมาด้านหลังของพวกเขาหวีหวานอินกรีดร้องอย่างตกใจ สีแดงเริ่มปรากฏขึ้นบนผิวน้ำและแผ่ออกไปเป็นวงกว้าง ตู้ซานถูกนักฆ่าปาดคอจากด้านหลัง เหล่าองครักษ์เงาของเซียโหตั้นกระโจนลงน้ำต่อสู้กับนักฆ่าเพื่อคุ้มกันเหล่าบัณฑิต เป่ยโจวที่ยืนคุ้มกันอยู่ตรงหัวเรือมองไปรอบๆอย่างรวดเร็ว แล้วชี้ไปยังริมแม่น้ำด้านหนึ่งตะโกนว่า
ตรงนั้น
เขาพูดจบก็ยกแขนขึ้น อาวุธลับพุ่งออกจากใต้แขนเสื้อราวกับสายฟ้าฟาด ตรงไปยังริมแม่น้ำที่เขาพูดถึงเมื่อครู่ เปรี้ยง บังเกิดเสียงดังสนั่น มีคนรับอาวุธลับของเป่ยโจวที่พุ่งเข้าใส่ได้อย่างทันท่วงที ในยามนี้หวีหว่านอินค่อยเห็นว่าตำแหน่งที่เป่ยโจวชี้ไปนั้นมีคนยืนกันอยู่หลายคน หนึ่งในนั้นยืนอยู่กลางวงล้อมของคนอื่นๆ แม้มองไม่เห็นหน้าชัดเจน แต่หวีหว่านอินก็รู้ว่าต้องเป็นตวนอ๋องอย่างไม่ต้องสงสัย อาวุธลับพุ่งออกจากใต้แขนเสื้อของเป่ยโจวติดต่อกันไม่ขาดสาย องครักษ์ของตวนอ๋องยกกระบี่ต้านเอาไว้ในทีแรก แต่เมื่อโดนโจมตีติดๆกัน ก็เริ่มต้านรับลำบากขึ้น จึงคุ้มกันตวนอ๋องหลบอาวุธลับ ไม่นานก็มีคนถูกยิงล้มลง นักฆ่าที่อยู่ในน้ำเห็นสถานการณ์ไม่สู้ดี ก็แบ่งกำลังบางส่วนออกมาจัดการเป่ยโจว ด้วยเหตุนี้จึงทำให้องครักษ์ของเซี่ยวโหตั้นเป็นฝ่ายได้เปรียบ พวกเขารีบคุ้มกันบัณฑิตที่ตะโกนร้องโวยวายกลับขึ้นเรือลำใหญ่ หวีหว่านอินมองซ้ายแลขวา เจอถังไม้สำหรับช่วยชีวิตสองใบที่มีเชือกผูกเอาไว้ด้านหนึ่ง เธอวิ่งไปอุ้มถังไม้ขึ้นมา แล้วโยนให้คนที่ลอยคออยู่กลางน้ำ เกาะไว้ หลี่หวินซีมีร่างกายแข็งแรงกำยำ ไม่ต้องให้องครักษ์เงาเข้ามาช่วยเหลือ ก็ว่ายน้ำได้เร็วที่สุด เขากอดถังไม้เอาไว้แน่น แต่จู่ๆก็มีนักฆ่าโผล่มาจากใต้น้ำ ดึงตัวเขาให้จมลงไป หลี่หวินซีพยายามดิ้นรนให้หลุดจากการดึงรั้ง ทว่านักฆ่าจับตัวเขาเอาไว้แน่น ต้องการลากเขาลงน้ำให้ได้ หลี่หวินซีสำลักน้ำ พยายามตะโกนเรียก
ช่วย ช่วย แคกแคกแคก
หวีหวานอินออกแรงดึงเชือกอย่างเต็มที่ จับเอาไว้แน่นๆ หวีหวานอินสู้แรงอีกฝ่ายไม่ได้ ถูกดึงจนตัวเซไปทางกราบเรือ จังหวะนั้นก็มีมือสองข้างยื่นมาจากด้านหลัง ช่วยเธอรั้งเชือกเส้นนั้นไว้ เซียโหตั้นกัดฟันพูด
ฉันดึงไว้ไม่ได้นานหรอกนะ
หวีหวานอินตอบ หุบปาก ช่วยดึงเข้ามาให้ได้ก่อน
ตวนอ๋องโผล่มาแล้ว ผลการทดสอบของเธอเป็นยังไงล่ะ
ฉันไม่สนแล้ว ไม่ว่าตวนอ๋องจะมาเพราะคาดการไว้ล่วงหน้า ว่าพวกเธอจะต้องอยู่ที่นี่ หรือสะกดรอยตามมา แต่สุดท้ายตวนอ๋องก็อยู่ที่นี่แล้ว เมื่อเขามาแล้ว เขาจะต้องฆ่าบัณฑิตทั้งหลายต่อหน้าพวกเธอ เพื่อข่มขวัญและควบคุม เขาต้องการข่มขู่ให้พวกเธอหวาดกลัวจนไม่กล้าต่อต้าน ว่ากันตามนิสัยขี้กลัวของอีหวานอิน เรื่องนี้จะต้องทำให้เธอกลัวจนขวัญหนีดีฟอ แต่พอถึงจุดหนึ่ง ความกลัวก็สามารถกลายเป็นความบ้าบิ่นได้ ยามนี้ไฟโทสะของอีหว่านอินโหมพัดรุนแรงนัก เธอพยายามทำความเข้าใจตวนอ๋อง เขาถูกไทเฮาปฏิบัติอย่างโหดร้าย ถูกเซี่ยโหตั้นรังแกมาตั้งแต่เด็ก หลังจากโตแล้วถึงมีโอกาสออกมาใช้ชีวิตนอกวัง มีตำหนักของตัวเอง เขาเห็นและรับรู้ความเน่าเฟะของราชสำนัก และการฉ้อราษฎร์บังหลวงของเหล่าขุนนาง จึงมีความคิดที่จะเข้ามาแทนที่ ทุกสิ่งที่เขากระทำไปล้วนมีเหตุผลมารองรับ แต่คนที่กำลังตะเกียกตะกายอยู่ในน้ำเพื่อหนีตายยามนี้ ภายภาคหน้าจะเป็นขุนนางคนสำคัญ ที่จะช่วยกันบริหารแผ่นดิน เป็นความหวังของแคว้นต้าเซีย ถ้าเขาเป็นแค่ตัวละคร ก็นับว่าเป็นการฆ่าคนที่ไร้ความผิด หากเขาอยู่ในระดับที่สูงกว่าเธอ รู้ทั้งรู้ว่าคนเหล่านี้เป็นใคร แต่ก็ยังออกคำสั่งฆ่า เพียงเพื่อให้ตัวเองได้ประโยชน์ เร่งให้เกิดการจลาจลเร็วขึ้น ด้วยการใช้ชีวิตชาวบ้านมาเป็นเครื่องสังเวย หากเป็นเช่นนั้นเขาก็เลวสิ้นดี ฉันเลวสู้เขาไม่ได้ ข้อนี้เขาชนะ อีหวานอินดึงเชือกที่ทั้งแข็งทั้งหยาบเอาไว้จนหนังมือถลอกปอกเปิก ต่อให้เขาเป็นเซียน ฉันก็ไม่มีทางยอมสวามิภักดิ์ มือของเซียวโหตั้นเองก็ถลอกจนเลือดซิบ พอได้ยินอีหวานอินกัดฟันพูดเสียงอู้อี้จึงถามขึ้นว่า เธอพูดว่าอะไรนะ อีหวานอินตะโกนอย่างแค้นใจ ฆ่ามัน เธอตะโกนร้องเสียงดัง เสียงสะท้อนดังอยู่ในทะเลสาบ ก่อนจะกังวานออกไปไกล อีหวานอินถลึงตามองคนที่ยืนอยู่บนฝั่ง แม้จะอยู่ห่างกันมากจนมองเห็นใบหน้าของอีกฝ่ายไม่ชัดเจน แต่ก็คิดว่าเขาคงจะคลี่ยิ้มเหยาะ เมื่อเกิดโทสะจนยากจะควบคุม อีหวานอินจึงมีเรี่ยวแรงเพิ่มขึ้นอย่างไม่รู้ตัว นักฆ่าที่อยู่ในน้ำพยายามออกแรงดึงตัวหลี่หวินซีอยู่นานก็เริ่มไม่ไหว นึกไม่ถึงว่าหวีหวานอินจะใช้พลังเฮือกสุดท้าย กระตุกเชือกอย่างแรง จนร่างของหลี่หวินซีถูกดึงเข้ามาหาเรือ เลือดไหลตามง่ามนิ้วของหวีหวานอิน เปรอะเปื้อนเชือกป่านที่แข็งกระด้าง เมื่อแรงที่ยื้อกันไว้อีกด้านหนึ่งหายไป ทำให้หวีหวานอินทรงตัวไม่อยู่ ถอยหลังไปชนเซี่ยโหตั้น หลังจากยื้อยุดกันมานาน ในที่สุดนักฆ่าก็หมดแรง ปล่อยตัวหลี่หวินซี แล้วจมดิ่งสู่ก้นทะเลสาบ ส่วนหลี่หวินซีก็กอดถังไม้ลอยตัวอยู่เหนือผิวน้ำ สำลักน้ำจนไอโครกโครก ขณะที่ทุกคนกำลังโล่งใจ ก็มีมือสองข้างโผล่ขึ้นมาจากใต้น้ำบีบคอหลี่หวินซีไว้ นักฆ่าแกล้งตาย หวีหวานอินจ้องดวงตาที่ถลนออกมาด้วยความหวาดกลัวของหลี่อินซี เขาตะโกนร้องด้วยความสิ้นหวัง
ช่วย ด้วย
แต่ช่วงเวลาเป็นตายนี้ก็มีคนทะยานออกไปกลางทะเลสาบ เตะเข้ากลางกระหม่อมของนักฆ่า ส่งเขาไปเกิดใหม่ทันที เดิมทีนักฆ่าก็มีจำนวนมากกว่าองครักษ์ของเซี่ยวโหตั้นหลายเท่าตัว ทว่าสุดท้ายก็เหมือนคนท่าดีทีเหลว การต่อสู้ที่ดุเดือดยุติลง คนที่อยู่บนฝั่งหายตัวไปตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ นักฆ่าที่อยู่ในน้ำไม่กี่คนก็หันหลังว่ายน้ำหนีไป เป่ยโจวมองเซี่ยโหตั้น เซี่ยโหตั้นออกคำสั่ง
อย่าให้รอดไปแม้แต่คนเดียว
เป่ยโจวพยักหน้า สังหารนักฆ่าที่เหลือ แล้วยังกระโดดลงน้ำค้นหาดูอีกรอบหนึ่ง จัดการกับคนที่กลั้นหายใจ ซ่อนตัวอยู่ใต้น้ำได้อีกหนึ่งคน ซากศพลอยเกลื่อน เลือดสดๆไหลปะปนกับน้ำในทะเลสาบจนกลายเป็นสีแดงฉาน เหล่าบัณฑิตขึ้นมาอยู่บนเรืออีกครั้ง พวกเขาต่างได้รับบาดเจ็บกันทั่วหน้า บาดแผลมากน้อยแตกต่างกันไป คนเหล่านี้นั่งกอดเข่าซุกตัวอยู่บนพื้นเรือ มีองครักษ์เงาคอยทำแผลใส่ยาให้ เป่ยโจวล้วงขวดยาออกมาใบหนึ่ง ออกคำสั่งกับเซี่ยวโหตั้นและหวีหวานอิน
แบมือออกมา
มือทั้งสี่ข้างแบออกตรงหน้า เหล่าองครักษ์เงาคุกเข่าลงด้วยความตกใจ
กระหม่อมสมควรตาย
เป่ยโจวใส่ยาไปก็ตาแดงไป
ไม่น่าให้พวกนั้นตายเร็วเลย
หวีหวานอินส่ายหน้า มองร่างที่มีผ้าขาวคลุมใบหน้าของตู้ซาน ก่อนหน้านี้คนผู้นี้ยังมีอุดมการณ์ที่แรงกล้า ยังดื่มสุราร่วมกับทุกคน ในนิยายต้นฉบับ แม้เขาจะเป็นคนขี้กลัว แต่ก็รักเกียรติยศยิ่งชีพ ไม่ยอมแสดงความอ่อนด้อยออกมาให้คนอื่นเห็น สุดท้ายเมื่อฝ่าฟันอุปสรรคขวากหนามที่ขวางกั้นได้ ก็กลายเป็นขุนนางที่มีความสามารถอีกคนหนึ่ง หวีหวานอินดึงสายตากลับมาอย่างยากลำบาก ก่อนเดินไปยังมุมหนึ่ง
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย
หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ